สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เขาดีแล้วคนให้คนมาเรื่องวัน
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดในงวดวันที่
โค้งสุดท้ายแล้วนี่
16 เมษายน 2568 คลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ คุณพ่อว่าฝันดีว่าสั่นฝันได้จักมือเลยคุณพ่อ
ฝันว่าน
ฝันเมื่อวานนี่
ฝั
ฝันแนวใดหนอ
นว่ายางไปยางไปบอกมันหอดไปพอคนหันสามคน ไปพอปุ๊บเขาก็เจ้าโทรศัพท์ในเฮือน เจ้าวี่พุ่น ตกใจหาเลยว่าวี่ถิ่มยังแล้วโทรศัพท์ผมเคยพันนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์นะ ว่าวี่ถิ่มตัวของเรา ว่าเก็บมาเด้อว่ามันของไผแล้วของเฮานี่ล่ะว่า ว่าแม่นตีคนนะผมก็ไปเก็บมาให้ผมก็ย่อว่านบ ว่าหูที่ว่าของเจ้าคนนะ
อืม
ของข่อยก็ของเงี้ยคำเดียวว่าเก็บมาเด้อเก็บมาให้ว่านะ บ้านนี้ให้เจ้าจำไว้เด้อคนนะ หมายเลขวัดประสาทเจ้าตัวใดนำคนว่า มันว่าแน่นะ
โอ้
ว่าที่จำได้ตัวก็เคยเห็นอยู่เคยเห็นบัตรประชาชนเจ้าของอยู่เลยว่านะ มาเลยเขาจะให้เลข ตัวนี้ อันก็ หางบัตรประชาชนเขาก็ว่าให้ หมายเลขตัวนั้นนำเลิกเขาว่าต้น66
หางบัตร
หางบัตร ประชาชนบัตรคนจน
อืม
เขาว่าเป็นเมืองบัตรคุณบัตรประชาชนเจ้าเด้อนะ
สามตัวตัวไหนคะคุณพ่อ
โอ้66เบิด
หกจักตัว
หกก็เลยว่าจะตัวบนหกจะตัว หกหกตัวแล้วต้องหก หกหก มันเอามาเลขวัดประชารัฐเจ้าเด้อคนนำคนละ ว่าตัวนี้หมายเลขโทรศัพท์นี่ครับ071
อืม 071
หมายเลขโทรศัพท์เขาวิ่งเขาเอากลับมาให้คืนมา
อืม
หายกันวันนี้เขาเก็บมาให้พอนะ
ค่ะ
พอแล้ววิ่งถึงเฮียงโอ้ยโมโหว่าเขาอย่างไรคนมาหอยว่าโอ้ยเขาโทษเด้อคนละเก็บมาให้เด้อวะมันเก็บมาให้คืนนะ
ค่ะ
เลยมันเลยต่อปุ๊บเลยมึงมัดหมายเลข ว่าสลัดน้ำคนละ หมายเลขท้ายมันคนละ
ค่ะ
เลยพอว่าใคร66กับจะให้071
แต่ว่าสามตัวนี่666แม่นบ่คะ
เลขต้น666 6 5 โต
ค่ะสามตัวเนาะ
เอา3โต 66กับ
ค่ะ 666กับ071 เนาะค่ะ
071 มีเท่านี้ละคัน
ค่ะ ฝัน
เลยหูเมื่อวัน
ค่ะในความฝันนี่ขอถามคุณพ่อเนาะ ในความฝันนี่คุณพ่อเห็นผู้ชายมาจากคนก่อ
สามสี่คนมาแล้วยางมันหลุนกันโยนยางโซนหนังว่าเห็นเราทำกับเจ้าวี่ก็เลยโย่วี่คนละซ้ำคนแล้วเงือกพยาบาลมันเด้อ
เห็นโทรศัพท์คุณพ่อนี่จับโยนวี่ทิ่มเลย
เห็นเราเจ้าวี่ถิ่มไป หอก็ยางมาวี่ยางถิ่มวี่โทรศัพท์วี่ถิ่มยางโทรศัพท์ มาเขาไพ่สั่ง ของเจ้าบอกของคอยเราว่า
อืม
มวยมันหูแล้วล่ะคนนะโอ้ขอโทษด้วยคนนบมัน แล้วจะเก็บมาให้คนไปเก็บมาให้ขึ้นนะ
ค่ะ
เลยเอาไม้เหล็กเขาเลยว่า ให้ไปเมืองหมายเลขอันบัตรประชารัฐมันเด้อเพิ่นน่ะ
อืมไปเบิ่งหมายเลขบัตรประชารัฐของคุณพ่อเอง
เออไปเมืองเองเออว่าสิเมืองอีดอกว่า
อืม ค่ะ
เลขจะให้เท่านี้ละเลข
อืม
666กับ071เท่านี้เลขของเมืองนะ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้เนาะ
มันได้เลขเป็นโตได้ซ้ำเป็นโตตัว หมายเลขโทรศัพท์เนาะ
ค่ะ
บ่เคยฝันเกี่ยวกับมันได้เถื่อ
อื
เพิ่นให้โชคว่าปีสงกรานต์นะ
ม ค่ะ อาจสิให้โชคก็ได้
ก็มันนั่นก็สิพันนั่นว่ารดน้ำให้พ่อแม่นะพระในเฮือนนะ
โอ้สรงน้ำให้เพิ่น
สงน้ำให้เพิ่นให้พ่อให้แม่นะแม่ใหญ่นำนะให้มีโชคมีลาภเด้อวะ
ค่ะ อืม
สงกรานต์แล้ววะ อาบน้ำอาบในก็ว่า
ค่ะ
ลงผามาพันแน่เลยว่ะ
โอ้ ก็เลยมาฝันดีเลย
มาพันเลยมาพัน คนดำๆเลยว่าไปเมืองมาเลข มาสลัดน้ำคนละ
อืม เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มบอก
คนกลางๆคน50กว่าคนแล้ว
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายดำ
ดำ อืม
ขนาดนั้นเรื่องหูเมืองว่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพระสงฆ์นี่เราเพิ่นสิบอกเลยคือพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่เราเด้อ
อืม
นี่เท่านี้
เลขบัตรประชารัฐนี่ มันแม่นเลขท้ายบัตรประชาชนบ่คุณพ่อ
ก็เป็นคล้ายๆว่าประชาชนนี่ละว่าประชาชนมันก็หมายเลขของทางใต้นะ
อืม ของคุณพ่อเป็นตองหกเนาะ
ต้องหก
อืม ค่ะอ่ะ
ก็เอา 3ตัวเอา66 3 ตัวกันตัวนี้
ค่ะ
ตัวเขาให้บัตรอันนี้เขามีโทรศัพท์มันก็
ค่ะอืมค่ะ
071นะมันก็ได้เลขงามๆนะ
ค่ะ อ่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดเนาะ
แม่น
ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม
สวยมากทุกคนเรื่องวัดนะ
มา ค่ะ มาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่15เนาะ
แม่น
ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อเป็ดตอนรับสงกรานต์สุผู้สุคนค่ะ
ทำเขาให้ตรงๆแล้วนี่เลขงวด
ค่ะ อ่ะ ไปตัดกับหมุนเอาเนาะ
แล้วก็หมุนเอาแต่17 71ถือนำ
ค่ะ
กับ66เหรอ
ค่ะ
นี่เท่านี้ละเลขงวด
แต่เก่าเนาะค่ะ คุณพ่อเคยฝันเห็นเลขท้ายโทรศัพท์เนาะ ฝันเกี่ยวกับเลขท้ายโทรศัพท์
โทรศัพท์ เกี่ยวกับโทรศัพท์
มันออก สองตัวทั้งหน้าหรือว่าสองตัวทั้งหลังคุณพ่อ
เลขมันบ่
ค่ะ มันเคยออกละเทื่อนึงเพราะว่าคุณพ่อเคยฝันเกี่ยว
โอ้ตัวนี้มันเคยออกทีนึงมันออกจะได้หรอก มันออกทั้งออกในนามัน09ออกในนามัน
บัดนี้หมายเลขโทรศัพท์คุณพ่อนี่จำได้บ่อันเลขหน้าตัวใด
บ่ได้แล้วตัวใดบ่
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งข้อมูลเช็คข้อมูลให้เนาะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อมีหมายเลขอยู่เนาะ เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวลงให้เพราะว่าเทื่อท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นถาม3ตัวหน้าเนาะค่ะ
มี
เอา3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้ายนำเนาะค่ะ
เสือเอาโลดมันบ่เคยฝันเห็นเกี่ยวกับมันนะเลยมันเขาจะให้โซ่ไปจ้าเพราะว่ามันปีใหม่โอ้สงกรานต์นะ
อืม ค่ะ อ่ะ สงกรานต์กับปีใหม่ไทยเนาะคุณพ่อเนาะ
ปีใหม่ไทยเฮา
ค่ะ อ่ะ ขอให้ได้โชคใหญ่กับคุณพ่อค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดที่หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคมันก่อน
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 คลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายค่ะพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันเห็นผู้ชายเพิ่นว่ามานํกันประมาณ 3-4 คนนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ มาแล้วเนาะค่ะ มาโมโหโทโสใส่เนาะค่ะแล้วก็จับโทรศัพท์พ่อเป็ดนี่ฟาดทิ่มเพิ่นว่าค่ะพ่อเป็ดก็เลยว่าฟาดทิ่มเฮ็ดหยังโทรศัพท์ข่อยได้นั่นไปเก็บมาคืนว่าซั่น ผู้ชายผู้นั้นก็เลยไปเก็บโทรศัพท์พ่อเป็ดนี่มาคืนให้เนาะค่ะแล้วก็ยกมือไหว้พร้อมเนาะค่ะแล้วก็บอกพ่อเป็ดว่าให้เบิ่งเด้อว่าซั่นเลขหน้าเลขท้ายโทรศัพท์อยู่ในนี่ละงวดนี้มันสิออกเพิ่นว่าค่ะแล้วก็อย่าลืม3ตัวท้ายบัตรประชารัฐนำเพิ่นว่ามันสิออกอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆแต่ก่อนพ่อเป็ดสิฝันนี่พ่อเป็ดเพิ่นได้ สงน้ำเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้สงน้ำ บรรพบุรุษของเพิ่นเนาะค่ะผีพ่อผีแม่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นเอาลงมาสงน้ำรูปภาพเนาะค่ะ แล้วก็ อธิษฐานเนาะค่ะขอโชคขอลาภนำเพิ่นว่าตกยามมื้อแลงมาเพิ่นก็เลยฝันเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดให้แนวทางมาเนาะค่ะ092เนาะค่ะเป็น3ตัวหน้าหมายเลขโทรศัพท์เนาะค่ะแล้วก็071เนาะค่ะเป็น3ตัวท้ายหมายเลขโทรศัพท์เนาะค่ะ แล้วก็666เนาะค่ะ3ตัวเนาะค่ะเป็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะ3ตัวเป็น3ตัวท้ายบัตรประชารัฐเนาะค่ะพ่อเป็ดวงกลมให้ก็คือ071กับ666เนาะค่ะมักแห้งเพิ่นว่า พ่อเป็ดนี่เคยฝันเกี่ยวโทรศัพท์มาแล้วเนาะค่ะแล้วก็ออก หมายเลขท้ายโทรศัพท์เนาะค่ะแต่ว่าอย่างเช่นเพิ่นให้มา071เนาะค่ะ งวดก่อนมันออก07เนาะค่ะงวดที่เคยออกมาแล้วเนาะค่ะอย่าลืมเนาะค่ะท่านผู้ชม เลข3ตัวตัดกับหมุนนำเนาะค่ะกันไว้มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะเป็นแนวทางของพ่อเป็ดในงวดนี้ขอให้ได้โชคใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ